หลวงพ่อเปิ่น ทิตตคุโนวัดบางพระ หนึ่งในสุดยอดพระเกจิอาจารย์แห่งเมืองนครปฐม ท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เลื่องลือมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทั้งเรื่องราวอภินิหารตลอดจนถึงวัตถุมงคลต่างๆ ที่ท่านได้อธิษฐานจิตสร้างไว้ ซึ่งยังคงมีมนต์เสน่ห์และมนต์ขลังอยู่อย่างไม่เสื่อมคลาย แต่สิ่งที่เป็นตำนานกล่าวขานกันอย่างไม่มีวันจบสิ้น จวบจนปัจจุบัน ตั้งแต่วัดโคกเขมาเป็นต้นมาก็คือ การสักยันต์ หลวงพ่อเปิ่น ในสมัยที่ท่านยังไม่ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ ท่านจะลงมือสักลงอักขระเวทด้วยองค์ท่านเอง แต่ต่อมาในภายหลัง หลวงพ่อได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาการสักให้แก่ศิษย์เป็นองค์สักแทน แล้วหลวงพ่อเปิ่นจะเพียงทำพิธีครอบให้เท่านั้น ฉะนั้นผู้ใดที่ได้รับการลงอักขระจากเข็มปลายมือของหลวงพ่อท่านเอง ก็นับว่าเป็นบุญแก่ผิวเนื้ออย่างยิ่ง เพราะคนที่จะได้รับการลงอักขระจากท่าน ก็จะมีเพียงศิษย์ในยุคแรกเท่านั้น ยันที่ขึ้นชื่อของหลวงพ่อเปิ่นก็คือเสือ ซึ่งหลวงพ่อเปิ่นกับเสือนั้นนับว่ามีความผูกพันกันมาก โดยหลวงพ่อท่านมีความชื่นชอบเสือเป็นพิเศษ หลวงพ่อเปิ่นกล่าวเพียงบทสรุปว่าชอบเสือ ด้วยเหตุผลที่บอกเพียงสั้นๆแก่สานุศิษย์ว่า เสือเป็นสัตว์ที่มีอำนาจ เพียงเสียงคำรามของเสือ สัตว์ทั้งหลายก็เงียบสงบ กลิ่นของเสือ สัตว์ทั้งหลายเมื่อรับสัมผัสจะยอมในทันที หลีกทันก็ต้องหลีก จัดอยู่ในมหาอำนาจ เสือรูปร่างสง่างาม เต็มไปด้วยอำนาจบารมี จัดอยู่ในมหานิยม ที่สำคัญ หลวงพ่อเปิ่นท่านได้เคยประจันหน้ากับเสือมาแล้ว ที่กลางป่าลึกระหว่างทางธุดงค์ในป่าใหญ่ จังหวัดกาญจนบุรี จึงเกิดความประทับใจตั้งแต่นั้นมา เมื่อครั้งที่หลวงพ่อเปิ่นยังเป็นพระหนุ่มวัยฉกรรจ์ ในปีนั้นหลังจากออกพรรษาแล้ว หลวงพ่อเปิ่นท่านเลือกเดินทางไปทางทิศตะวันตกของประเทศไทย มุ่งหน้าเข้าไปยังป่าเมืองกาญจนบุรี ซึ่งเส้นทางป่าของเมืองกาญในยุคก่อนนั้น ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความอันตรายเป็นอย่างมาก คนเฒ่าคนแก่ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ป่าแถบนี้เป็นทางอาถรรพ์